ขภาวะ ด้วยนัยยะมืออาชีพสมศักดิ์ศรี เพื่อสังคมสันติสุข พูนทวี พร้อมเต็มที่เติมหัวใจให้สังคม เพื่อสังคม
ค่ะ
ครับก็เรียนท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่าน วิชาญมินชัยนันท์ท่านสิริพันธ์ท่านไปส่งท่านรัฐมนตรีอยู่นะครับ ก็ท่าน นายกเทศมนตรีท่านปลัด เทศบาลท่านทีมผู้บริหารแล้วก็ ของเทศบาลทั้งหมดนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมคิดว่าได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ทุกเทศบาลได้ทำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโดยเทศบาลนี่ในงานเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตหรืองานด้านสุขภาพเนี่ย จริงเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เริ่มทำมาก่อนนะ เราพูดถึงตอนถ่ายโอนรพสตไป อบจเนี่ยจริงเราเริ่มแรกเราก็ถ่ายโอนไปที่เทศบาลหรืออบตนะ แล้วก็เทศบาลเองก็มีกองสาธารณสุขนะครับ ที่รองรับแล้วก็ทำเรื่องเหล่านี้มายาวนานแล้วผมก็เห็นผู้บริหารเทศบาลหลายท่านก็มา เป็นนักการเมืองในระดับชาติแล้วก็อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโดยที่ผ่านมาทั้งหลาย ทางท่านนายกเทศมนตรีไม่ว่าเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลก็ได้ทำเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่เราพูดสมัชชาก็เป็นเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมแล้วก็มีอะไรก็ได้มาแลกเปลี่ยนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในส่วน ที่ อาจจะพูดเรื่องอุบัติเหตุ แต่จริงๆแล้วผมก็คิดว่าอยากจะเรียนทุกท่านไปถึงเรื่องต่างๆนะครับที่ หลายๆทุกที่ได้ดำเนินการไปเพราะว่าโดยยุคนี้จริงๆก็ ผมคิดว่าทุกท่านก็เห็นนะว่ามันเป็นเรื่องเรา เห็น urbanization เนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับตอน สมัยก่อน 30-40 ปีที่แล้วเนี่ย เขตเมืองมันก็สัก 20% เนาะ เขตชนบทสัก 80% วันเมื่อก่อนเราคุยกันเรื่องสาธารณสุขมูลฐานคุยเรื่องนี้นั่น พอในช่วง 4-5 ปีหลังผมว่าเราคุยเรื่องไอ้ใน urbanization เรื่องเมืองนี่เราคุยกันเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยความเป็นเมืองมันเกินครึ่งไปแล้วนะเกินครึ่งไปแล้วเหลือชนบทไม่ถึงครึ่งแล้วมันจะเปลี่ยนแล้ว แล้วพออีกสัก 10-20 ปีผมว่ามันจะเริ่มตาลปัตรจากเมื่อก่อนเมือง 20 ชนบท 80 ต่อไปเมืองอาจจะ 80 ชนบทก็อาจจะเหลือสัก 20 ทีนี้พอวิธีการทำงานในเขตเมืองกับเขตชนบท มันไม่เหมือนกันนะจริงผมคิดว่าโดยกลยุทธ์โดยอะไรต่างๆนี่ก็จะต่างกัน พอเราเห็นตัว urbanization เราเห็นตัว aging society จริงๆไม่ใช่ aging นะจริงๆมันเป็น age กับ super age แล้วเพราะว่าผมว่าหลายเทศบาลเนี่ยผู้สูงอายุน่าจะเกิน 20% ไปแล้วนะครับ แล้วก็เรามองว่าใน อีกไม่กี่ปีเรา ก็เป็น super age คือสังคมสูงวัยสมบูรณ์ก็คือคนอายุ 65 ปีเกิน 20% นะแต่ว่าสังคมสูงวัย ที่ คือเราบอก 10% ใช่ไหมเรียกสังคม สูงวัยแล้วแล้วก็ถ้า พอตรง มาอย่างแล้วก็ ช่วงนี้เราก็อยู่ที่ประมาณ 20% นะวันข้างหน้าก็อาจจะไอ้ตรง เด็กมันก็เกิดน้อยลงเรื่อยๆ4 ปีมาเนี้ยเราจะเห็นตัว เด็ก เกิด น้อยกว่าตายใช่ไหมตั้งแต่ปี 64 64 65 66 7 4 ปีเริ่มมา4 ปีเมื่อก่อนเราเกิดมากกว่าตายมาตลอด แล้วก็ปีนี้ แต่ว่าปี 64 ก็เกิด น้อยกว่าตายสักหลักหมื่นนะเพิ่งมาปี 67 เนี่ยผมว่ากรมการปกครองเพิ่งประกาศจำนวนประชากรมาเนี่ย เกิดน้อยกว่าตายนี่หลักแสนแล้วนะ500,000 กับ 400,000 เริ่มต่างกันเยอะแล้วแต่ว่าในเทศบาลคิดว่าจริงหลายๆที่ก็จะเห็น ตัวเลขพวกเหล่านี้นะอาจจะมากกว่าค่ากลางของประเทศแบบนี้แล้วก็ได้นะครับ ทีนี้เราเห็นตัว urbanization เห็นตัว aging society เห็นตัวสิ่งแวดล้อมเห็นตัวเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเห็นตัวภัยพิบัติที่เกิด ที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้คิดว่าจะมารับมือด้วยกันยังไงผมคิดว่า จริงก็ท่านนายกได้ทำอยู่แล้วนะครับบนเวทีวันนี้ก็อาจจะเป็นได้มาลอง แลกเปลี่ยนกันในบางงานนอกจากเรื่องอุบัติเหตุนะ คือเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเป็น เรื่องที่สำคัญมากอยู่แล้วสำหรับประเทศไทย ผมลองทำข้อมูล เขาเรียก ทั้งอายุเฉลี่ย แล้วก็โรค แล้วก็ตัวปัจจัยเสี่ยงในแต่ละพื้นที่ ว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยคนอายุยืนยาวแค่ไหน แล้วก็ที่ ตายหรือก่อนวัยอันควรเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงคืออะไร ซึ่งอันนี้เราคิดว่าจะเป็นข้อมูลเดี๋ยวต่อไปอาจจะ ส่งไปให้พื้นที่นะครับเพื่อให้เห็นภาพสถานการณ์แล้วจะแรงกิ้งให้ด้วยนะ ว่าต่อไปอาจจะเห็นว่าจังหวัดไหนเทศบาลไหนคนอายุยืนมากที่สุด หรือที่ไหนอายุสั้นนะที่ไหน มะเร็งเยอะที่ไหนอุบัติเหตุเยอะที่ไหนไข้เลือดออกตายเยอะที่ไหนเด็กจมน้ำตายเยอะสมมติเหล่านี้นะครับเพราะว่าจริงๆเราสามารถ เอามา วางแผนได้ว่าเราเห็นคน คือถ้าเป้าหมายเราช่วงปี ตอนนั้นเราทำแผนยุทธศาสตร์ 20 ปีก็คือปี 80 เนี่ยปี 80 เนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าอายุคาดเฉลี่ยเนี่ย จะประมาณญี่ปุ่นตอนนี้คือถึงอายุ 85 ถึงอายุ 85 นะตอนนั้นเราก็อยู่ที่ราวสัก 75 ใช่ไหมฮะตอนนั้นปี 60 ก็กะว่าเพิ่มอีกสัก 10 ปี แล้วก็ คุยกันว่าอายุ ยืน ก็ดีแต่ว่าที่สำคัญกว่าอายุยืนก็คือ อายุของการมีสุขภาพดีนะเราคุยกันว่าเอ๊ะ อายุยืนไปถึง 85 แล้วก็หักเจ็บป่วยหรือโน่นนี่นั่นเนี่ย ถ้าดีก็อย่าให้เกิน 7 ปีนะเพราะว่าเรามีวิธีคำนวณนะ เพราะอายุการมีสุขภาพดีก็สำคัญทั้งดูทั้งเขาเรียก life span แล้วก็ health span เพราะในแต่ละพื้นที่เนี่ยข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวผมคิดว่าจะได้ ส่งให้ทางท่านนายกแล้วก็อาจจะทางจังหวัดต่างๆนะครับเพื่อประกอบที่จะวางแผน ทีนี้ในส่วนอุบัติเหตุเนี่ยนะครับผมคิดว่า ปีนี้เราตั้งเป้าประเทศไทย GDP นี่โตกี่เปอร์เซ็นต์นะ 2.7 ใช่ไหมประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิด ทีนี้เมื่อกี้ ข้อมูลท่านอธิการท่านอาจารย์วรลบแล้วก็หลายส่วนที่เขาทำวิชาการก็จะเห็นด้วยกันนะว่า อุบัติเหตุเนี่ยมันกินไปประมาณ 3% GDP นะ 3% GDP เพราะหมายความว่าถ้าท่านลดอุบัติเหตุได้ลงสัก 20% นะ ลดได้สัก 20% เหมือนทำให้ GDP โตขึ้นอีก 0.6 นะ เพราะว่าจริงประเทศไทยจะให้ GDP โตสัก 0.5 หรือโตสัก1เนี่ยโหแบบ โคตรยากมากเลยนะ เราจะใช้เงินดิจิทัลใช้กระตุ้นเศรษฐกิจใช้ ตัว engine ใหม่ๆ หรือบอกหา New S Curve ที่มากระตุ้น แต่ว่าจะให้ GDP โตสัก1% หรือ 0.5% ก็เป็นที่ยากมาก ทีนี้ถ้าอีกด้านหนึ่งมาทำด้านที่เราเสียไปเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเราไม่เสียก็เท่ากับเราได้เพิ่ม เพราะตรงอุบัติเหตุถ้าลดได้สัก 20% นะผมว่า คือลดทั้งหมดมันไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าได้ 20% ก็คือได้ไปประมาณ 0.6 ของ GDP ก็ถือว่าไม่น้อยนะถือว่าเป็นตัวที่เพราะว่าเวลา อุบัติเหตุเกิดขึ้นสักรายเนี่ยเสียชีวิต ก็สูญเสียเยอะละสมมติว่า เราคาดคนอายุจะถึง 80 แต่ถ้าเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 10 ปีก็เท่ากับว่าเสียไป 70 ปี แต่ว่าคนไม่เสียก็พิการอีกพอพิการคนหนึ่ง เท่ากับในครัวเรือนมีคนพิการเพิ่มอีกคนหรือ2คนเพราะต้องมาดูแลคนพิการ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างโจทย์ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ผมคิดว่าทาง ท่านนายกทีมงานทางเทศบาลทุกที่ได้ทำอยู่แล้วแล้วเราเห็นหลายที่ ทำได้ดีมากนะครับ เมื่อก่อนประเทศไทยอุบัติเหตุอยู่สักอันดับ3อันดับ4ของโลกนะตอนนี้ดีขึ้นนะดีขึ้นแต่ก็ยังอันดับ10นะ อันดับ10ตายวันละ50คนนะไม่ว่าเทศกาลหรือไม่เทศกาล เพราะตรงนี้ถ้าในพื้นที่ผมคิดว่าเราสามารถมองเห็นเลยว่า จุดไหนที่เกิดอุบัติเหตุเยอะ แล้วก็จริงโดยหลักถ้า ได้สอบสวนโรคนะจริงๆจริงๆมันต้องใช้เหมือนกันนะคือเหมือนโควิดเนี่ยเราสอบสวนโรคใช่ไหมเกิดขึ้นมาสักรายเราก็ไปดูเอ๊ะทำไมติดแล้วทำไมเป็นกันมายังไง แต่ว่าจริงอุบัติเหตุเนี่ยสมมติว่าเสียชีวิตสักรายสองรายแต่จริงๆถ้าเราไปดูที่จุดตรงนั้นนะสาเหตุคืออะไร แล้วก็ได้มาทำต่อ อะไรต่างๆนอกจากที่เรารณรงค์กันแล้วเรื่องจิตสำนึกเรื่องบังคับใช้กฎหมายเรื่องเอาเทคโนโลยีช่วย เรื่อง รถเรื่องคนเรื่องถนนอะไรต่างๆนะครับ เพราะตรงนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ถ้าได้ช่วยกันก็จะช่วยประเทศชาติหรือว่าทาง พี่น้องประชาชนเราในพื้นที่ได้เยอะนะครับ ทีนี้ในส่วนของ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติผมก็คิดว่า เขาทำสไลด์ให้ผมนะแต่ไม่ต้องฉายแล้วนะ <laughs> คือจริงๆ ก็จะชวนมาร่วมกันนะคือสมัชชากระบวนการมีส่วนร่วมแล้วเราก็พยายามที่จะทำ นโยบายนะเพราะว่าโดยอำนาจหน้าที่คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินี้ต้องทำนโยบายยุทธศาสตร์เสนอต่อคณะรัฐมนตรี แล้วก็ตรงนี้ก็เรื่องกับสันนิบาตเทศบาลเนี่ยผมว่าเป็น หมุดหมายสำคัญอันหนึ่งนะเราใส่ครั้งที่หนึ่งไว้ก่อนนะแต่ครั้งนี้ฉุกละหุกไปนิดนึงนะต้องขออภัยท่านด้วยเดี๋ยวครั้งหน้าจะเตรียมการให้ดีๆนะครับแล้วก็ อาจจะได้มีหัวข้ออะไรต่างๆที่ได้ทำร่วมกัน ไปทำในพื้นที่ เพราะนอกจากตัวทำนโยบายจริงๆในพรบสุขภาพแห่งชาติ ที่สำคัญจะมีจริงนอกจากเรื่องสมัชชาเรื่อง HIA เรื่องธรรมนูญที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงนะจริงเรามีหมวดสิทธิ์นะ หมวดสิทธิ์นี้ก็เขียนไว้ค่อนข้าง ตั้งแต่ 2550 บุคคลมีสิทธิ์ที่จะอยู่ใน สิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ บุคคลมีสิทธิ์ ที่ ต้องได้รับการดูแลนะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเนี่ยเด็กสตรีคนชราผู้พิการ หรือแม้กระทั่งสิทธิ์ที่ แสดง พินัยกรรมชีวิตที่จะไม่รับบริการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อที่จะยืดชีวิตในวาระท้ายนะครับอันนี้เราก็คุยเยอะกันหรือสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่อง HIA จริงในหลายๆอันเนี่ย ก็ท่าน นายกก็สามารถ ทางเทศบาลต่างๆเนี่ยจึงสามารถแปลงเรื่องสิทธิ์เหล่านี้เป็นตัวที่จะไปจัดบริการ แล้วก็ได้มีตัวอ้างอิงมีหลังพิงสตง.มาตรวจก็จะได้บอกว่าเอ๊ะเราทำเนี่ย มันหนึ่งโดยตามอำนาจหน้าที่แล้วก็จริงในหมวดสิทธิ์ก็เขียนไว้ค่อนข้างกว้างขวาง ตั้งการดูแลกลุ่มวัยดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็การประเมินผลกระทบต่อสุขภาพ นอกจากให้เรื่อง <coughs> สมัชชาเรื่องธรรมนูญเรื่องอะไรต่างๆที่ คิดว่าหลายท่านทำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับผมคิดว่าที่ ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ได้ร่วมกันแล้วก็คิดครั้งนี้มานะครับโดย ทางในทีมของ ท่านวิชาญมินชนันท์เองที่เป็นประธานกรรมการศึกษาแนวทางส่งเสริมความปลอดภัยป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุ ทั้งท่าน <coughs> ผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ ที่เทศบาลต่างๆได้ร่วมทำอยู่นะครับผม เชื่อว่า ตรงท้องถิ่นนะเป็นที่ที่รู้ดีที่สุดนะแล้วก็เป็นที่ที่สามารถ จัดการปัญหาน่าจะได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าโดยภาระนี่แน่นอนนะ ท่านก็ ดูแลทั้งทุกคนทุกกลุ่มวัยแล้วก็งานบางทีก็สารพัดกระทรวงที่ลงไปที่ทำร่วมกันนะครับ แต่คิดว่าตรงกระบวนการ ที่ ทำนโยบายต่างๆที่จะมีส่วนร่วมกันก็จะเป็นตัวสนับสนุนทางท้องถิ่นได้อันหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องข้อมูลนะที่ผมคิดว่าเดี๋ยวจะสนับสนุนแล้วก็ที่จะได้ทำนะครับเพื่อเราได้เห็น ตัว ทางสถานการณ์แล้วก็ถ้าเราทำงานต่อเนื่องไป จะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นหรืออะไรยังไงนะครับผมก็คิดว่าอยากจะท้าทายทุกท้องถิ่นนะถ้าสมมุติว่า ท่านสามารถดูแลป้องกันให้คน ไม่ต้องสูญเสียชีวิตหรือพิการจากทางถนน ลดลงมาได้สัก 20% นะผมว่าก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ ทำได้แล้ว ก็จะช่วยตรงประเทศเราได้เยอะ เพราะอย่างที่เรียนแล้วเราจะไป ส่งเสริมให้คนเกิดมากขึ้นเนี่ย อันนี้โจทย์ยากมากเลยนะ ให้คนมีลูกเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ แต่ว่าทำยังไงว่าเขา เด็กเกิดมาแล้วเนี่ยให้เขาได้รับ การดูแลที่ดีเติบโตเต็มศักยภาพเป็นประชากรที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่มาเสียชีวิตจากเรื่องที่ไม่ควรหรือไม่จำเป็นก็อาจจะเป็นทางหนึ่งที่ จะช่วยได้มากกว่าได้มากแต่ว่าถ้าส่วนที่ให้ไปเกิดเพิ่มเนี่ยบางพื้นที่อาจจะได้นะบางพื้นที่ก็ยังยากมากนะครับ ตอนนี้เราถ้าติดลบปีละแสนปีละแสนไปเรื่อยๆเนี่ย ต่อไป ประชากรก็จะหายไปนะกำลังผลิตก็ จะหายไป นะครับเพราะใน เทศบาลก็เหมือนเป็น สเกลของประเทศที่เล็กลงก็จะเห็นปัญหาเหมือนกันผมว่าในส่วนทั้งเรื่องประชากรเรื่องของ ตัว สิ่งแวดล้อมหรือตัว สถานการณ์อะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คิดว่ามีโอกาสก็น่าจะได้ขับเคลื่อนงานร่วมกันนะครับทั้ง ในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ก็คงจะได้มีอะไรท่านจะได้เสนอแนะนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยน แล้วก็ทาง ประธานคณะทำงานแล้วก็ทางผมจะได้ไปนำเสนอต่อใน ทางกรรมการสุขภาพแห่งชาติแล้วก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปก็จะได้เป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินายแพทย์สุเทพเพชรมากเป็นอย่างสูงนะคะในลำดับ
ด้วยนัยยะมืออาชีพ